สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นการทำนายของชาวราศีเมษ และผู้ที่ทราบว่าลัคนาอยู่ในราศีเมษก็สามารถฟังได้เช่นกันนะครับสำหรับช่วงครึ่งหลังของเดือนตุลาคม 2568 นี้ ดวงของคุณมีแนวโน้มที่จะเจอจังหวะของการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน เหมือนกำลังเดินออกจากสิ่งเดิมที่เคยคุ้น เพื่อหาความหมายใหม่ในชีวิตการงาน บางคนอาจกำลังรู้สึกเบื่อ เหนื่อย หรือหมดไฟกับสิ่งที่ทำอยู่ แต่ในความรู้สึกนั้น มันมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ เป็นพลังที่ผลักให้คุณกล้าก้าวต่อไป ช่วงนี้สภาพรอบตัวของคุณดูนิ่ง แต่จริงๆ แล้วมีความเคลื่อนไหวบางอย่างที่ยังไม่เปิดเผย อาจมีข่าวบางเรื่องในที่ทำงานที่ยังไม่ได้พูดกันตรงๆ หรือมีคนบางคนเก็บความลับไว้ ไพ่ใบนี้บอกว่า อย่าเพิ่งรีบร้อน เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง เพราะคุณจะรู้ได้เองว่า ใครจริงใจ ใครแค่ผ่านเข้ามา ก่อนหน้านี้คุณอาจอยู่ในช่วงพัก ทั้งกายและใจ เหมือนต้องการหยุดพักหายใจจากสิ่งที่กดดันมานาน หลายอย่างอาจไม่คืบหน้า หรือเหมือนอยู่ในช่วงรอจังหวะ แต่ตอนนี้คุณกำลังเริ่มฟื้นพลังขึ้นมาอีกครั้ง แม้จะยังลังเลในบางเรื่อง โดยเฉพาะการตัดสินใจเกี่ยวกับงานหรือคนที่ร่วมงานกัน แต่ลึกๆแล้ว คุณรู้ดีว่าควรเดินไปทางไหน ในอดีต คุณเป็นคนที่ขยันมาก อดทนและพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ทำงานเต็มที่จนคนรอบข้างมองว่าคุณเป็นแบบอย่าง แต่ช่วงเวลานี้อาจถึงเวลาที่ต้องยอมรับว่าบางอย่างควรจบลง เพื่อให้สิ่งใหม่เริ่มต้นได้10ดาบมักจะมาพร้อมกับการปิดฉากของสิ่งที่หมดพลังแล้ว บางคนอาจเจอสถานการณ์ที่ทำให้ต้องเปลี่ยนงาน หรือจบโปรเจกต์ที่ค้างคาไว้นาน อย่ามองว่ามันคือความพ่ายแพ้ เพราะจริงๆ แล้วมันคือการเริ่มต้นใหม่ในอีกรูปแบบหนึ่ง ชีวิตช่วงนี้เหมือนวงล้อที่หมุนไว บางเรื่องดีขึ้น บางเรื่องก็กลับผันผวนอย่างรวดเร็ว แต่ทุกการเปลี่ยนแปลงมีเหตุผลของมัน สิ่งสำคัญคือคุณต้องรักษาสมดุลในใจไว้ และอย่าพยายามควบคุมทุกอย่างมากเกินไป โชคชะตากำลังจัดระเบียบสิ่งรอบตัวให้เข้าที่ แม้มันจะดูวุ่นวายในตอนนี้ก็ตาม คุณจะได้รับแรงบันดาลใจใหม่จากใครบางคน อาจเป็นเพื่อนร่วมงานรุ่นใหม่ คนที่มีความคิดสร้างสรรค์ หรือแม้แต่คำพูดเล็ก ๆ ที่ทำให้คุณลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง เด็กไม้เท้าคือพลังของการเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่จุดไฟในหัวใจขึ้นมาใหม่ ในขณะเดียวกัน จิตใจลึกๆของคุณอาจยังมีความกลัวเรื่องการเงิน หรือความมั่นคงอยู่บ้าง บางคนอาจรู้สึกว่าตัวเองต้องพึ่งพาใครไม่ได้ แต่จริง ๆ แล้ว ความช่วยเหลืออยู่ใกล้มาก เพียงแค่คุณกล้าเปิดใจรับ และสุดท้ายไพ่เก้าไม้เท้าบอกว่า คุณยังมีแรงอยู่ แม้จะเหนื่อย แม้จะผ่านเรื่องยากมาเยอะ แต่คุณยังไม่ยอมแพ้ คุณคือคนที่ผ่านศึกมามากพอจะรู้ว่า ทุกครั้งที่ล้ม คุณจะลุกขึ้นได้แข็งแรงกว่าเดิม สำหรับชาวราศีเมษครึ่งหลังของเดือนตุลาคม 2568 นี้ คือช่วงเวลาของการจบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ มันอาจดูหม่นในตอนแรก แต่นี่คือจังหวะที่คุณกำลังจะได้พบทางของตัวเองอย่างแท้จริง ขอเพียงคุณเชื่อในพลังของหัวใจตัวเอง ทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี คำทำนายนี้เป็นการทำนายโดยรวม หากใครอยากได้คำแนะนำที่ตรงกับชีวิตจริงมากขึ้น แนะนำให้ลองดูดวงรายบุคคลครับ และอย่าลืมรับพลังงานดีๆ กลับไปด้วย ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อส่งพลังต่อจักรวาลว่า คุณพร้อมรับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต แล้วพบกันใหม่ในการทำนายครั้งหน้า ขอให้โชคดีครับ